วิถีชีวิตเมืองปากน้ำ เลียบทะเลสาบสงขลา ชุมชนหัวเขาแดง ชุมชนหัวเขาแดง เป็นชุมชนที่อยู่ในตำบลหัวเขาแดง อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีการสร้างบ้านเรือนอยู่บริเวณที่ราบ ขนาดเลียบชายฝั่งทะเลสาบสงขลาตอนล่าง ประกอบด้วย แปด หมู่บ้าน หมู่บ้านเขาแดง หมู่บ้านบนเหมือง หมู่บ้านนอก หมู่บ้านหัวเลน หมู่บ้านแหลมสน หมู่บ้านบ่อสวน หมู่บ้านนาใน หมู่บ้านท่าเขา ชาวตำบลหัวเขาแดง ทำประมงเป็นอาชีพหลัก ที่นิยมทำกันมานาน ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ รุ่นย่า แต่ก่อนประกอบอาชีพเพื่อยังชีพ หรือทำประมงขนาดเล็ก โดยใช้เรือขนาดเล็ก เช่น เรือพื้นบ้าน แต่ปัจจุบันชาวประมงบางส่วนเปลี่ยนจากเรือพื้นบ้านขนาดเล็ก มาเป็นเรือที่ติดเครื่องยนต์ ใช้การทำประมงแทนเรือขนาดเล็ก และใช้เครื่องมือประมงแบบง่าย เช่น การวางกระชัง วางอวนขนาดเล็ก เพื่อจับสัตว์น้ำมาเป็นอาหาร และขายเพื่อประกอบอาชีพ ในการทำประมง ชาวบ้านจะตื่นตั้งแต่ตอนตีห้า เพื่อนำเรือประมงออกหาปลา เพื่อไปวางอวนล้อมขนาดเล็ก และวางโครงข่าง วิธีการวางอวน วางจากจุดที่หนึ่ง แล้วลากไปจุดที่สอง วางทิ้งไว้ แล้วมาเก็บตอนเช้า เพื่อนำมาขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อ แต่ชุมชนหัวเขาแดงไม่ได้มีแค่การทำประมงเพียงอย่างเดียว ชุมชนหัวเขาแดงยังมีโรงงานอุตสาหกรรมอีกมากมาย ที่ตั้งรากฐานในตำบลหัวเขาแดง และยังมีกำแพงเมืองหัวเขาแดง หรือป้อมเมืองสงขลา เป็นแหล่งวัฒนธรรมให้เข้าไปเยี่ยมชม